สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนตุลาคม คลิปนี้เรามาดูดวงรายเดือนกันต่อ แต่ว่าก่อนอ่านดวงต้องขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ เป็นกำลังใจมากๆ ชื่นใจมากๆ ขอบคุณจริงๆ ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านในภาพรวมนะ เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วย แล้วเราย้ำหลายครั้งว่าพื้นดวงเดิมสำคัญมากๆ แล้วมันแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้นะ สำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกร คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมจนถึง 12 กุมภาพันธ์แต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดระหว่างลัคอยู่ที่มังกร อันนี้จะดูได้ตรงกว่า เดือนนี้ดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณก็ยังเป็นเกษตรกุมลัคอยู่ ปกติดาวเสาร์ก็เป็นคนจริงจังเคร่งเครียดอยู่แล้ว มาอยู่ในราศีมังกรก็ยิ่งจริงจังเคร่งเครียดมากขึ้นแล้วมีเกตมาช่วยกระตุ้นอีกทำให้มังกรค่อนข้างวิตกกังวลและอาจจะมีสภาวะเบื่อหน่ายหมดไฟได้ง่ายๆเหมือนกัน วันที่ 11 ตุลาดาวเสาร์จะเดินหน้าในราศีมังกรทำให้ความอื่นๆมึนๆจางลงนะ อารมณ์ของคุณจะมั่นคงมากขึ้นเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ที่ดีไปกว่านั้นคือเกตก็จะยกออกจากการทับลัคทับเสาตัวคุณคุณก็จะดีขึ้นในเรื่องของวิตกจริตความวิตกกังวลต่างๆจะคลายลงความคิดคุณจะเป็นระบบระเบียบมากขึ้น เกตเข้าภพวินาศคุณอาจจะมีการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนหรือมีการติดต่อกับต่างประเทศ คุณที่เจ็บป่วยไม่สบาย เวลาจะทานยาหยิบยาทานดูให้ดีนะ ระวังจะทานยาผิด แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิบ้างจะดีมาก ไพ่ยิปซีได้ไพ่ Page of Wands ไม้เท้าเป็นเรื่องของงานนะ ดูเหมือนคุณกำลังจะตัดสินใจอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องของงาน คุณอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ หรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงาน ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะคุณจะเห็นรูปไม้เท้ามีใบอ่อนผลิแตกออกมา นั่นหมายถึงการเจริญเติบโตขอให้คุณมั่นใจในการตัดสินใจของตัวคุณ ในเรื่องการงาน ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานอยู่ในภพสุภะร่วมกับอาทิตย์ ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่สมพล ส่งเสริมให้งานของคุณมีความราบรื่น มีความก้าวหน้ามากขึ้น มีเครดิตดี ได้ใช้ความรู้ความสามารถ ได้ใช้ศักยภาพของคุณอย่างเต็มที่ ผลงานออกมาดี เจ้านายสนับสนุน และมีโอกาสที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าในระยะนี้มีปัญหาเรื่องงานเข้ามาคุณจะสามารถแก้ไขได้ด้วยไหวพริบของคุณ คุณที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการเดินทางการต่างประเทศโดดเด่นได้รับผลดี บางท่านอาจจะมีการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นไป อาทิตย์เป็นเจ้าเรือนมรณะ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงาน แต่เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีความมั่นคงขึ้น อย่างไรก็ตามดาวมรณะที่จรอยู่กับร่วมกับดาวการงานของคุณ คุณควรทำงานด้วยความรอบคอบระมัดระวัง เพราะมีโอกาสที่จะมีความผิดพลาดเสียหายเกิดกับงานของคุณได้เหมือนกันนะ โดยเฉพาะในเรื่องของคำพูด เพราะพุธอีกเรือนเป็นเจ้าเรือนอริ แล้วมาอยู่ร่วมกับอาทิตย์ธาตุไฟ คำพูดก็ค่อนข้างแรงกดดัน น้ำเสียงที่พูดนะ วิธีการสื่อสารให้นุ่มนวล จะได้ไม่ก่อให้เกิดการเข้าใจผิด วันที่ 3 ตุลาดาวพุธจรเป็นเกษตรในภพสุภะ แล้วพุธอีกเรือนก็เป็นเจ้าเรือนอริ เพราะฉะนั้นความสำเร็จมีแน่นอน แต่มันจะผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาเรียกว่าคุณจะผ่านบททดสอบหิน แต่คุณผ่านไปได้แน่นอน เพราะว่ามันมีทั้งพุธ มีทั้งศุกร์ มีทั้งอาทิตย์ ดาว3ดวงนี้ส่งเสริมทำให้มังกรหัวไวใจสู้เรียนรู้เร็ว มีทักษะมีพัฒนาการที่ดีทำให้คุณแก้ปัญหาได้เก่ง สิ่งที่ต้องระวังคือการขัดแย้งกับผู้ใหญ่ บางทีความที่คุณยังเครียดคิดมาก วิตกกังวล อาจทำให้คุณตัดสินใจลาออกจากงานหรือว่าอยากเปลี่ยนงานแบบกระทันหัน คือตัดสินใจปุ๊บปั๊บอะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่มีงานใหม่อยากให้คุณอดทนแล้วก็ใจเย็นๆไว้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยววันที่ 18 ตุลาดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนมรณะเดินเข้าพบการงาน วันที่ 21 ตุลาดาวศุกร์ ดาวเจ้าเรือนการงานเดินเป็นเกษตรในภพการงาน และวันที่ 23 ดาวพุธดาวเจ้าเรือนสุภะก็ตามมาสมทบในภพการงาน ดาว3ดวงเนี้ยตามมาส่งให้ผลดีส่งคุณให้กับชาวมังกรแบบเต็มๆ เรื่องการงานของคุณจะพลิกฟื้นดีขึ้นเลย เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องงานอดทนแล้วก็ใจเย็นๆนิดนึงนะ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือว่าปรับรูปแบบการทำงาน แต่ว่าดีขึ้นแน่นอน บางคนอาจจะไปต่างถิ่นแดนไกล คุณจะมีโชค มีโอกาสดีๆในเรื่องของงานเข้ามา อาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือคุณอาจจะเข้าไปทำงาน เกี่ยวกับต้องไปแก้ไขความเสียหายความผิดพลาดที่คนอื่นเขาทำทิ้งไว้ แต่มันจะเป็นผลงานชิ้นโบแดงของคุณเลย เป็นงานที่ได้โชว์ศักยภาพของคุณเลยนะ ราหูเล็งอาทิตย์และพุธ ระวังนิดนึงการมีปัญหากับผู้ใหญ่อย่างที่บอกการถูกใส่ร้ายใส่ความหรือมีปัญหาขัดแย้งเรื่องของผลประโยชน์อาจจะนำไปสู่คดีความได้และคุณที่จะลงทุนขยายกิจการควรรอบคอบมากๆในระยะนี้นะอย่าลงทุนเกินตัวอย่าหวังผลอะไรเร็วๆคุณจะพลาดได้ ไพ่ยิปซีด้านการงานได้ไพ่9ถ้วยนั่งสบายมากเลยมันเหมือนคุณชิลมากเลยแต่ว่าเหมือนยังไม่ทำอะไรจริงจังอ่ะคุณมีโปรเจกต์มีไอเดียในหัวมากมายแต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจทำนะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีคุณโฟกัสตัดสินใจและโฟกัสมุ่งมั่นทำจริงๆจังๆแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องงานตามที่คุณตั้งเป้าหมายตามที่คุณปรารถนา ในเรื่องการเงินตอนนี้ราหูดาวการเงินของคุณอยู่ในภพพันธุราหูในเรือนอังคารนี่เป็นดาวคู่ธาตุลมนะเพราะฉะนั้นถามว่าโอกาสดีในเรื่องของการเงินยังมีอยู่ไหมยังมีเพียงแต่เป็นดาวบาปเคราะห์ทั้งคู่เลยแล้วไปอยู่ในราศีเมษธาตุไฟทำให้เหนื่อยหน่อยเดือนนี้นะคุณต้องทุ่มเท ต้องวิ่งเต้นต้องลุยจะทำงานหาเงินแบบชิลๆนะไม่ได้เพราะว่ามันจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาหาคุณอยู่เสมอๆบางทีเงินที่คุณคิดว่าจะได้ก็ไม่ได้ตามกำหนดมีเหตุให้ต้องเลื่อนล่าช้าออกไปแล้วเดือนนี้เหมือนมังกรก็พึ่งใครไม่ได้ด้วยนะต้องพึ่งตัวเอง หรือพอคุณหาเงินมาได้แล้วมันมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายอยู่เสมอเลยค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมรถเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยเรื่องของหนี้สินเพราะฉะนั้นเดือนนี้มังกรนะรอบคอบในการใช้เงินมากๆค่าใช้จ่ายอะไรที่ไม่จำเป็นตัดออกก่อนไม่อย่างนั้นคุณมีโอกาสที่จะช็อตได้เหมือนกันนะ ไพ่ยิปซีด้านการเงินได้ไพ่ Eight of Swords ไพ่ดาบเป็นปัญหาอุปสรรคแต่ Eight of Swords เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีหมายถึงคุณอาจจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญในเรื่องของเงินถ้าคุณรอบคอบข้อมูลครบถ้วนแล้วคุณตัดสินใจ คุณมีโอกาสที่จะ พบกับชัยชนะหรือถึงที่สุดแล้วคุณก็จะหาทางออกในเรื่องการเงินของคุณได้ ในเรื่องของความรัก ความรักของชาวมังกรก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะเกตก็พ้นออกไปแล้วไม่เล็งพบปัตตนิและเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวายต่างๆก็จะคลี่คลายลงไป ในทิศทางที่ดีคนรักคู่ครองก็จะหันกลับมาดูแลเอาใจใส่คุยกันรู้เรื่องมากขึ้น ทีนี้เตือนนิดเดียวว่าคุณอย่าไปเก็บเอาเรื่องเก่าๆกลับมาเป็นปัญหาใหม่อะเวลาที่ทะเลาะกันเถียงกันแล้วอย่าขุดนะขุดเก่งแล้วเรื่องมันยาวมันไม่จบอะไรที่มันผ่านแล้วปล่อยให้มันผ่านไปอยู่กับความรู้สึกดีๆนะเริ่มต้นกันใหม่ บางที คุณอาจจะมีโอกาสห่างไกลกันเพราะเรื่องของงานเกิดขึ้นก็ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนรักคู่ครองของคุณเขาไปมุ่งมั่นอยู่ในเรื่องของงานอย่าไปงี่เง่าใส่เขานะใจเย็นๆไม่งั้นมันมีโอกาสที่คุณจะมี รักแทรกรักซ้อนได้เหมือนกันนะ คนโสดมีโอกาสพบรักมีโอกาสพบคู่ อาจจะเจอกันในแวดวงการทำงานของคุณหรือว่าติดต่องานแล้วเจอกันคนที่เข้ามาอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษา แต่ว่าอยากให้ดูให้ดีอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเพราะว่ามันยังมีดาวอริเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่นะก็ใช้เวลาค่อยๆดู ไพ่ยิปซีด้านความรักได้ไพ่5ถ้วยจากไพ่คุณจะเห็นว่าคนก้มหน้านะไม่ว่าคุณจะมีครอบครัวแล้วหรือว่ากำลังจะมีความรักเนี่ยบางทีคุณอาจจะไปติดข้องอยู่กับความรู้สึกเก่าๆทำให้มันมีอะไรในใจนะทางที่ดีคุณควรจะอะไรที่มันผ่านแล้วจบแล้วคุณควรจะจบเพราะถ้าคุณหันหลังกลับมาคุณจะเห็นว่ามีถ้วยอีก2ใบที่ยังตั้งอยู่เพราะฉะนั้นมองหาสิ่งดีๆความรู้สึกดีๆที่กำลังจะเข้ามาดีกว่าที่คุณจะจมอยู่กับความผิดพลาดความเสียใจเดิมๆนะนี่คือภาพรวมของชาวมังกรในเดือนตุลาคมขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า